มาครับในรุ่นของ Open ครับ
รองเท้าขาดไปเบอร์ห้ารองเท้าขาดเลย
นี่รถโค้ดแท็กครับคันนี้ โค้ดแท็กเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเลยครับ
คันแรกนะครับสิบสี่ศูนย์หกสตาร์ทเครื่องนะครับช่างเบียร์ qualify คันแรก track A ครับ
ในรุ่นของ Open ครับ
ใน track A มาดูจะตั้งเวลาไว้เท่าไหร่ในรุ่นของ
คันแรกครับในรุ่นของ Open ครับ
Pro
วันนี้พลัง built-in ครับอู่ช่างเบียร์ครับ
หรือ Open ขอเลขสิบไปทีไว้เดียวเว้ย เอาอะเอานี่เลยเอาของวายขายท้องเลยเนี่ยวายเลสซิ่งวายเลสซิ่งเสร็จเลยครับเหลือของโมเลยไหม ทีโมก่อนเลยมาจากนี้ก่อนได้เลยนะเอาเวลาก่อนเลย แล้วมาดูกันนี้ครับ
หนึ่งแปดสองสองครับ run แรก สิบเอ็ดเก้าเก้าศูนย์ครับสิบเอ็ดเก้าเก้าศูนย์ครับ หนึ่งแปดสองสองครับร้อยแปดสิบเก้าครับ
โอ้ช่างเบียร์นะแม็กซ์ speed ตอนนี้สิบเอ็ดนะเออเท่านั้นครับ คันไหนกติกานะครับ คันคนไหนขับสองคัน ในคนขับคนเดียวถ้าเข้ารอบมา เลือกนะครับ เลือกแค่ธรรมดา
เฮ้ย ท่อหลุด
แม่เธออินเตอร์หลุดน่าจะเพราะอินเตอร์หลุด โอ้โหนี่นะครับบอกแล้วรุ่นนี้
นี่ครับจากช่างวายครับ
ช่างได้ ดูช่างเรือ
มีช่างเบียร์ครับแล้วก็เทพิทักษ์เป็นคนขับครับ
เขาครับทีมงานจะไปครับช่างเบียร์ช่างผลิต สี่คันได้หรือไม่ครับ รุ่นนี้มีทั้งหมดหกคันครับเก็บสี่คัน battle ตัดออกแค่สองคันครับพี่น้อง
หนึ่งห้าหกเก้าครับ สิบเท่าไหร่ เทพพิทักษ์ครับ สิบเอ็ดโอ้สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เก้าครับ
เย็ดแค่ สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เหมือนเกียร์สี่
สองร้อยสี่ครับสิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เก้าครับหนึ่งห้าหกเก้าครับ ต่อกันเลยครับคันนี้จาก วาย Racing ครับ
นิดเดียวเว้ยเหมือนเกียร์สี่นิดไปนิดเดียวครับแม่ โอ้โหต่อเกียร์เนียนกริบครับ แล้วมาดูคันนี้อีกหนึ่งคันครับน้าท็อป
เอ่อ
ลากยา
บอกผิด
จัดให้ครับ
มั่วไปหมดแล้วคนถ่ายคลิปขอโทษด้วยครับ
ช่างพจน์กาญจนา
คันนี้ครับจากน้าทอมครับลาด
เทอร์โบสยามมอเตอร์
ย่าจัดให้ครับ
ระแวงแดงหลอนเขียวไม่นอนเหลืองเดินทั้งคืนครับ โอ้โหสีสวยครับวันนี้ครับแหมมีทั้งส้มมีทั้งแดงมีทั้งเหลือง อ่ะพร้อมแล้วเชิญครับ
ดูครับน้าทอมครับ
เอาเข้ารอบแค่สี่คัน ตัดออกสองคันใครจะเป็นผู้ของรุ่นนี้โปร หรือ
หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด
ร้อยเมตรแล้วสามร้อยเมตรแล้วไปแล้วเดินมายาวๆครับเดินมายาวๆรถไปจะมาโอ้
สิบสองศูนย์สี่สองครับสิบสองศูนย์สี่สองหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดครับ ความเร็วท้ายร้อยแปดสิบห้าครับ
ทุกอู่ครับวันนี้ครับในรุ่นนี้ เร็วทุกอู่ทุกทีม แล้วก็คันนี้หนึ่งคันครับกับหมายเลขสิบสี่ศูนย์สี่ครับ วายเลสซิ่ง
มาครับคันนี้จาก
แหม
วาย Racing ครับ
รถสวยครับวันนี้ครับ
อันหัวบวมขับครับ
วัยรุ่นสมัยนี้ปี สองพันยี่สิบห้า สวยด้วยแรงด้วยเท่ด้วย รุ่นละลายพับครับรถกันเป็นล้าน พูดง่ายว่ารุ่นโปรนี่ก็เพียงสตาร์ทอย่างเดียวเจ็ดหลัก ลองหน่อยกันเยอะมากสูสีสูสี แล้วมาดูคันนี้หนึ่งลำครับ
ดูครับคันนี้ครับรันแรกครับ วาย Racing ครับ ในรุ่นของ Open
อ่ะ
Ford
นะครับอันหัวพวก
Mazda
เอ ซี ที โอ ครับโดยอาร์ตลัคกี้ ครับเลยแต่ไม่หมวกกันน็อกทุกคนนะ มามาเรื่องนี้ครับวายเลสซิ่งครับ
หนึ่งแปดหนึ่งหก
เข้าสู่สามร้อยเมตรต่อไปจะเข้าสู่สี่ร้อยเมตรจบเวลาไปที่
สิบสองสองสี่หกสิบสองสองสี่หกครับ ร้อยแปดสิบสาม
ลูกมาครับ ใช้ไม่ได้จูนนิ่งกับสปอนเซอร์ด้วย นะครับดูเลยครับ อันนี้ สปอนเซอร์ของเราคือโปร น้ำมันเครื่องถูกต้องครับ มาดูคันนี้